การให้ของพี่อ่ะพี่ให้โดยไม่มีข้อแม้ใดๆให้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งถามตัวเองว่าเฮ้ยฉันให้เขาไปทำไม มันซึมซับจากการที่แม่พี่เป็นผู้ให้มากกว่าเพราะว่าการให้ของแม่พี่อ่ะเขาให้แบบไม่มีข้อแม้เลยบางทีแกมีเงินในกระเป๋า1,000อย่างเงี้ยแล้วมีคนมาเดือดร้อนมาขอแกอย่างเงี้ยแล้วเขาเดือดร้อนจริงๆคือถ้าสมมติไม่ให้เขาเนี่ยคือเขาก็ต้องแบบเขาไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้แกก็บอกว่าแกก็ต้องเลือกเอาระหว่างที่แบบชีวิตของแกกับชีวิตของคนนั้นแต่แกก็ยอมที่จะเอาเงินเนี่ยตรงนั้นนะควักให้แล้วพี่ก็มาเริ่มให้ตอนที่พี่รู้สึกว่าพี่ป่วยแล้วพี่นอนติดเตียงอยู่พี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมชีวิตคนเราเนี่ยมันมีแค่นี้เองเหรอมันมีแค่ทำงานเก็บเงินแล้วพอป่วยเราก็มานอนอยู่อย่างเงี้ยหรอมันถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องคิดว่าคนป่วยมันไม่ใช่คนป่วยอะนี้เราจะทำยังไงอะเฮ้ยในเมื่อแม่พี่ก็เป็นผู้ให้ในเมื่อคุณพ่อก็เป็นผู้ให้แล้วทำไมเราจะเป็นผู้ให้ไม่ได้นั้นพี่ก็เลยคิดว่าการให้มันมีความสุขพี่ก็เลยเลือกที่จะใช้การให้ในการที่จะพยุงตัวพี่จากเตียงแล้วก็ให้พี่ไปให้คนอื่นให้ทุกคนมองเหมือนพี่ว่าจริงๆแล้วอะไม่จำเป็นหรอกว่าการให้จะให้ในรูปแบบไหนคุณอยู่แบบไหนคุณอยู่ในสถานะแบบไหนคุณอยู่ในร่างกายแบบไหนคุณให้ได้หมดเลยจริงๆการอยู่ในครอบครัวการที่คุณให้คำพูดที่ดีให้กำลังใจคนในครอบครัวด้วยกันนั่นคือการให้ที่ดีที่สุดเลยจริงๆ แง่มุมของการให้อ่ะพี่มองว่าทุกๆแง่มุมของการให้อ่ะคือดีที่สุดแต่การให้ของพี่อ่ะพี่ให้โดยไม่มีข้อแม้ใดๆให้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งถามตัวเองว่าเฮ้ยฉันให้เขาไปทำไมเฮ้ยฉันให้เขาเพราะอะไรจริงๆคำถามพวกนี้มันไม่ควรจะมีอยู่ในสมองการให้อย่าไปคิดว่าการให้มันคือการเราไปส่งเสริมเขาในเรื่องของการที่เขาไม่คิดจะทำอะไรเลยจริงๆอะพี่มองว่าอย่างเงี้ยมันไม่ถูกหรอกจริงๆเราให้เขาไปแล้วต่อให้เขาจะไปทำอะไรที่เราไม่รู้อะให้เขาไปเถอะเพราะสักวันหนึ่งเขาก็จะรับรู้ว่าการให้ของเราเนี่ยมันมีคุณค่าและมีความหมายสำหรับตัวเขา พี่มองว่าการให้ที่ดีที่สุดคือการให้อาชีพคนเพราะว่าการให้พี่แจกข้าวอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยมื้อนี้เขาได้กินแต่มื้อหน้าเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าสมมติเกิดพี่วันหนึ่งพี่ป่วยพี่ลุกขึ้นไปทำกับข้าวให้เขากินไม่ได้เขาจะทำยังไงเขาจะหาที่ไหนกินต่อแต่พี่ถือว่าการให้อาชีพคือการต่อชีวิตเขาคือการให้โอกาสเขาในการที่เขาจะต่ออาชีพเขาเองต่อชีวิตเขาเองเพราะอย่างน้อยให้อาชีพเขาสักวันหนึ่งอะเมื่อไหร่ที่เขามีอาชีพแล้วอะเขาจะส่งต่อการให้ได้เหมือนกัน คือการส่งต่อการให้มันจะไม่สิ้นสุดไงจริงๆการให้นะมันเป็นสิ่งที่ดีแต่อย่างที่พี่บอกว่าการให้นั้นเราต้องให้เขาทำยังไงให้เขาต้องสู้ด้วยถ้าเขาสู้ไปกับเราด้วยอ่ะแสดงว่าการให้นั้นมันสัมฤทธิ์ผล